หัวข้อการอธิษฐานของเราก็คือพระเจ้าอวยพรให้เจริญขึ้นโดยเอามาจากข้อพระคัมภีร์อ้างอิงในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดเป็นเรื่องราวของกษัตริย์เฮเซคียาได้ทำสิ่งดีเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าและท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าก็อวยพรให้พระองค์เจริญขึ้นคราวนี้เราจะมาทำในสิ่งเดียวกันเพื่อที่ชีวิตของเราจะได้รับการอวยพรให้เจริญขึ้นเช่นเดียวกันประการแรกคือเราจะทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็สิ่งที่สัตย์ซื่อในสายพระเนตรของพระเจ้าทำสิ่งดีทำสิ่งถูกต้องทำสิ่งสัตย์ซื่อในสายพระเนตรของพระเจ้าเราจะได้รับการอวยพรเราจะได้รับคำชมเชยที่มาจากเจ้านายของเราว่าเจ้าเป็นทาสที่ดีเจ้าสัตย์ซื่อจะได้ร่วม ชื่นชมยินดีในทรัพย์ที่มากขึ้นกับเจ้านายของเราประการที่สองนะคะทำยังไงอีกเราถึงจะได้รับการอวยพรก็คือเมื่อเราได้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าการรับใช้พระเจ้าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นความภาคภูมิใจดังนั้นถ้าพระเจ้าให้โอกาสคุณก่อนคุณอย่าเอาโอกาสนั้นไปให้กับใครนะคะพระเจ้าเป็นผู้ประทานโอกาสให้กับทุกคนเองนะคะถ้าวันนี้เรามีส่วนรับใช้พระเจ้าอยู่แล้วยึดเอาไว้ให้มั่นอย่าให้สูญเสียสิทธิของการรับใช้พระเจ้าถ้าวันนี้เรายังไม่ได้มีโอกาสรับใช้ เรารีบจัดการเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการรับใช้พระเจ้าเลยนะคะแล้วก็ประการที่สามนะคะ เมื่อเราเอาใจใส่พระนิเวศของพระเจ้าอย่ามัวแต่สาละวนกับการกินการดื่มการดูแลครอบครัวการดูแลตัวเองอย่าลืมว่าบ้านของพระเจ้าอ่ะสำคัญไม่ได้น้อยไปกว่าบ้านของเราเลยนะคะบ้านของพระเจ้าก็คือนิเวศของพระเจ้าคริสตจักรที่พี่น้องได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าอยู่ที่เป็นตัวอาคารนะคะทำนุบำรุงแล้วก็ทำให้มันถวายเกียรติพระเจ้านะคะประการที่สี่นะคะก็คือการที่เราได้ทำตามพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าให้ทำอะไรก็ทำพระคัมภีร์บอกว่าอย่าทำอะไรก็อย่าไปทำถ้าเราเชื่อฟังกระทำตามชีวิตของเราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่มีตกต่ำลงเลยและประการที่ห้าประการที่ห้าก็คือประการที่ห้าก็คือเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าต้องเป็นที่หนึ่งไม่ใช่ที่สุดท้ายพระเจ้าต้องมาก่อนไม่ใช่มาทีหลังทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะพระเจ้าจะต้องเป็นเอกเป็นใหญ่ในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในหน้าที่การงานและก็ในคริสตจักรที่เราได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าบอกแล้วนะถวายทุกอย่างให้พระเจ้าเป็นเจ้าของถ้าพระเจ้าเป็นเจ้าของพระเจ้าดูแลถ้าเราเป็นเจ้าของตัวเองเราดูแลตัวเองเหนื่อยนะคะให้พระเจ้าดูแลสบายกว่าเยอะเลยแล้วก็ในประการสุดท้ายก็คือว่าเทียบเคียงทุกอย่างแล้วคุณจะต้องถามใจข้างในลึกๆของตัวคุณเองว่าไอ้ที่คุณทำทั้งหมดอะเต็มใจใช่ไหม ถ้าคุณเต็มใจพระเจ้าจะอวยพรคุณอย่างเต็มพระทัยแล้วก็เต็มล้นเลยนะคะร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ